สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ หลายๆคนนะคะ ก็ถือโอกาสให้เดือนนี้เป็นเดือนของความรักเนาะ ก็อยากจะอวยพรนะคะ ให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกๆคนนะคะให้มีความรักที่ดีนะคะ มีความรักที่ดีให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัว ให้กับคนรอบข้าง ให้กับคนที่คุณรัก แล้วก็คนที่รักคุณนะคะ ใครที่เขาเรียกว่า มีประเด็นในเรื่องราวของความรักนะคะ มีปัญหาในเรื่องราวของความรักก็ขอให้ปัญหาต่างๆได้คลี่คลายไปโดยเร็วนะคะ แล้วก็ใครที่โสดก็ขอให้ได้เจอความรักที่ดี ให้ได้เจอคนที่ดีนะคะ ใครที่มีความรักที่ดี ใครที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันเขาเรียกว่าราบรื่นนะคะ ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณคือชาวธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่เก้าดาบค่ะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Tower ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ น่าจะ เขาเรียกว่า เพิ่งจบ หรือนะคะได้รับรู้ข่าวสารเรื่องราวมีคนเอาเรื่องมาบอกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอืมแล้ว บางคนนะคะอาจจะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ที่เป็นเขาเรียกว่ารักสามเศร้ารักเราสองสามคนความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าโคลงเคลงไปมา ไม่มั่นคงนะคะความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า ทำให้คุณเป็นทุกข์ทำให้คุณ เศร้าเสียใจ ร้องไห้นะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้หรือคุณเพิ่งจะรู้ทีหลังว่าเขามีเจ้าของแล้วเขาก็ มามีความสัมพันธ์กับคุณอะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะมันเหมือนกับช็อกอะค่ะโลกพังตึกพังทลายลงไป นะคะหลังจากที่คุณได้รับรู้ข่าวสารเรื่องราวเหล่านั้นไม่ว่าคุณจะรู้เองหรือว่ามีคนมาบอกคุณก็ตามนะคะอืมมันรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคาดหวังคาดฝันไว้ที่เราตั้งความหวังไว้มันมันพังทลาย เอออยู่ดีๆก็ระเบิดตู้มแล้วก็ฝันสลายอะไรประมาณเนี้ยอืม นะคะบางคนออกมาได้แล้วบางคนยังออกมาไม่ได้บางคนยังยึดติดผูกติดผูกพันกับกับความสัมพันธ์เหล่านั้นแล้วก็เอ่อ เขาเรียกว่าจมอยู่กับความทุกข์ตรงนั้นโดยที่ยังเอาตัวเองออกมาไม่ได้ก็มี หรือบางคนออกมาได้แล้วแต่ก็ยังนอนฝันร้ายอยู่ทุกคืนนะคะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Chariot ค่ะ Hermit ค่ะ Queen ถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สิบไม้เท้าค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นมากๆในชาวราศีกันลัคนากันนะคะอาจจะเป็นชาว ธาตุน้ำค่ะนะคะ กรกฎมีนพิจิกโดดเด่นมากๆในชาวราศี กรกฎลัคนากรกฎหรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ความรู้สึกความรักนะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นี้ถึงแม้ว่าคุณจะเดินออกมาแล้วบางคนเดินออกมาแล้วแหละเออนะคะแต่ว่าคุณก็ ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้ตัวตัวออกมาแล้วแต่ใจ move on ไม่ได้นะคะบางครั้งบางทีคุณยังไปส่องนะยังยังอยากรู้ความเป็นไปว่าเขาทำอะไรเขาเป็นยังไงเขา เขามีคนอื่นหรือยังหรือว่าชีวิตเขาดำเนินไปได้ยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะยังมีการสืบมีการส่องยังแอบห่วงแอบห่วงอยู่ห่างๆนะคะแล้วก็ยังลืมไม่ได้ยังไงก็ลืมไม่ได้ถึงออกมาแล้วถึงแม้ว่าจะพยายามที่จะดำเนินชีวิตต่อแต่ว่าในใจก็ยังคงคิดถึงแล้วก็มั่นคงต่อเขาอยู่นะคะเพราะว่าหมายรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้รับรู้ได้เจอมาแบบกระทันหันแบบโลกพังตึกพังในอดีตที่ผ่านมามันฝังใจค่ะแล้วก็เขาเรียกว่ามัน มันต้องใช้เวลาจริงๆในการเขาเรียกว่าก่อร่างสร้างหัวใจของคุณให้แข็งแรงอีกครั้งอ่ะอืมนะคะต้องใช้เวลาจริงๆซึ่งหมายรู้สึกว่าคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครแล้วก็ยังคงรักษาแผลใจของตัวเองอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะอืม ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ คิงถือดาบค่ะ เจ็ดดาบนะคะ สองดาบค่ะ และเป็นไพ่สามถ้วยนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะคุณอาจจะกำลังคิดถึงชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ มารู้สึกว่าในอนาคตคุณก็ยังลืมไม่ได้อยู่ดีอ่ะเออทุกวันนี้คุณส่องเขายังไงในอนาคตคุณก็ยังส่องเขาอยู่แต่ว่าคุณจะคุณจะดีขึ้นหมายถึงว่าโอเคคุณจะเริ่มที่จะ เขาเรียกว่าเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเดินหน้าต่อได้แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครอยู่ดีถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาก็ตามแล้วคุณก็ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้นะคะคุณคุณยังคงแอบสืบแอบส่องอยากรู้ความเป็นไปในชีวิตเขาถึงแม้ว่าจะทักไม่ได้คุยไม่ได้ ไปหาไม่ได้เจอไม่ได้แต่ก็ยังสืบส่องในโซเชียลอยู่อะไรประมาณนี้ นะคะอืม แล้วคุณก็เขาเรียกว่ายอมรับความจริงได้แล้วแหละแล้วก็เดินหน้าต่อได้นะคะแต่ก็ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้นั่นเองนะคะยังแอบ แอบเป็นห่วงอืมแอบแอบอยากรู้อยากเห็นว่าเขาทำอะไรเขาเป็นยังไงเขามีความสุขหรือไม่อย่างไร นะคะเขายังคิดถึงเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เรายังมีความยังมีความเขาเรียกว่าคิดถึงเขามากๆอยู่ยังเป็นห่วงมากๆอยู่แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะเข้มแข็งแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่เปิดใจให้กับใคร นั่นเองนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ The High Priestess ค่ะ หนึ่งดาบนะคะ และเป็นไพ่ Strength ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ไพ่ทาโร่บอกว่าเข้มแข็งค่ะ เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ยอมรับความเป็นจริง แล้วก็เดินหน้าต่อไปให้ได้นะคะ เพราะว่าคุณกลับไปไม่ได้แล้วจริงๆ ไพ่ทาโร่บอกว่าถึงกลับไป ก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมา กลับไปก็เป็นตัวเลือกทางเลือก เป็นความลับ เปิดเผยไม่ได้ ดังนั้น ดังนั้นไม่ต้องกลับไปแล้วค่ะ คิดให้ดีนะคะ การที่เราเดินออกมาแล้วเนี่ย เข้มแข็งแล้วก็อย่ากลับไปทำให้ตัวเองอ่อนแออีก คุณรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ มีสติอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ ชีวิตของคนเราก็ ต้องเรียนรู้กับสิ่งที่ผิดพลาด แล้วก็ไม่ทำมันอีกนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ